สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับโครงการออนไลน์ไทยสำแดงจากศูนย์ฝึกดนตรีกองการสังคีตสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานคร เราจะนำความรู้เกี่ยวกับดนตรีไทยนาฏศิลป์ไทย มาให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน ในวันนี้ครับเป็นเทปที่ 3 แล้วนะครับที่เราจะได้รับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของเพลงหน้าพาทย์ ซึ่งในเทปที่แล้วเนี่ยเราอยู่ในบริบทของเพลงหน้าพาทย์ประกอบการแสดง ซึ่งยังไม่จบง่ายๆนะครับในวันนี้เราจะมาเจาะลึกเข้าไปอีกนะครับที่เป็นหน้าพาทย์เฉพาะทำไมเฉพาะตรงนี้ทำไมเฉพาะตัวละครนี้ ความเหมาะสมเป็นยังไงนะครับวันนี้กับท่านวิทยากร ผู้มากด้วยความรู้ความสามารถ ท่านเดิมครับคุณครูทองธวัชศรีทอง จากภาควิชาดุริยางค์ไทยวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมสวัสดีคุณครูครับ
สวัสดีครับ
ชมกันให้เบื่อไปเลยนะครับเจอกันให้เบื่อไปเลย
ยินดี ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับครับผม
คราวที่แล้ว เราทราบและเบื้องต้นเกี่ยวกับหน้าพาทย์ประกอบการแสดง
ครับ
ที่ทั่วไปเป็นเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นลิเก ละครชาตรี หรือเพลงทรงเครื่อง เสมอรัวเชิดโอดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่เราใช้กันได้ทั่วไป
ครับ ครับ
ทีนี้ ในเทปนี้เราจะเจาะลึกแล้วครับ เจาะจงเข้าไปเลย ที่คุณครูพูดค้างไว้ว่า มีหน้าพาทย์เฉพาะตัวละคร
ครับ
มีหน้าพาทย์ที่เป็นบรรดาศักดิ์
ครับ
มีหน้าพาทย์ที่ใส่เข้าไปกับการขับร้องอีก
ครับ
นี่แหละครับมันยังไงกัน
ครับผม ในกระบวนการเพลงหน้าพาทย์ที่เราพูดคุยกันมาเนี่ย
ครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะครับท่านอาจารย์
ครั้งที่3แล้วครับ
เราได้พูดคุยกันถึงว่าหน้าพาทย์ที่ปรากฏอยู่ใน การแสดงประกอบการแสดงเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ
ใช่
เราพูดถึงเรื่องว่ามีการนำเอาเพลงกระบวนการของเพลงหน้าพาทย์เนี่ยไปบรรจุอยู่ในการแสดงโขนละคร
ครับ
หรือการละเล่นต่างๆของไทยเรา ทีนี้เพื่อให้ความชัดเจนมากเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับในครั้งนี้เราจะพูดถึงเรื่องว่าหน้าพาทย์ที่มันไปปรากฏอยู่อย่างชัดเจนกับตัวละครนั้นๆหรือตัวละครที่ มีความพิเศษมีความสูงสัก
อ๋อ ครับ
อันนี้เราก็จะต้องดูบทหรือดูเรื่องราวเหล่านั้น ในส่วนใหญ่ของการแสดง ของไทยเราเนี่ยซึ่งมีหน้าพาทย์ปรากฏอยู่เยอะที่สุดนะครับผมขออนุญาตแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเพื่อองค์ความรู้เนี่ยจะได้ตรงกัน
ครับ
นะครับ ในการแสดง นะครับการละเล่นของไทยเนี่ยเพลงหน้าพาทย์ที่ปรากฏอยู่เยอะมากที่สุดเนี่ยต้องยกให้เป็นโขนแล้วล่ะ นะครับต้องยกให้เป็นโขนแล้วก็โขนเนี่ยก็
ใช่ครับ ครับ
จะมี อยู่ด้วยกันนะครับก็คือรามเกียรติ์
ครับ
นะครับ ตอนนี้ในกระบวนการของเรื่องราวเหล่านี้นะครับที่เราจะพูดคุยกันเนี่ยมันก็ต้องดูตอน ดูบท
อื ม
ดูตอนดูบท
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่มีบทไม่มีตอนไม่มีช่วงนะครับมันก็จะเล่นไม่ได้ นะครับแล้วโดยส่วนใหญ่เนี่ยบทละครหรือบทโขนต่างๆเนี่ยก็ เป็นบทที่ ได้รังสรรค์มาตั้งแต่อดีต เราใช้กันมาตั้งแต่อดีต
ครับ ครับ
ไม่มีการ ปรุงแต่งใหม่อาจจะมีการปรับตามกาลเฉพาะ
นิดหน่อย
นิดหน่อยแต่โดยส่วนใหญ่จะเป็นบทในพระราชนิพนธ์
ก็คือพระองค์ท่านทรงพระราชนิพนธ์เข้าไว้
นะครับ เช่นในบทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
และการที่สอง
แล้วก็ในบทของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2เนี่ยครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม ตอนนี้เพลงหน้าพาทย์ที่เราจะพูดคุยกันวันนี้นะว่า ถูกบรรจุอยู่ในบทนั้นๆ
ครับ
นะครับแล้วกระบวนการเหล่านั้นเนี่ยมันมีความสลับซับซ้อนอย่างไรบ้างในเรื่องของเพลง
ครับ
และในเรื่องของท่ารำอาทิเช่นเราแบ่งการแสดงของโขนเนี่ยเป็นตัวละครที่มีความสำคัญเนี่ยไว้ด้วยกันทั้งหมด4จำพวก
อืม เช่นครับคือ
พระ ตัวพระ
อ่า
ตัวนาง
ครับ
ตัวยักษ์
ครับ
แล้วก็ตัวลิง
อ่าครับ
สี่กระบวนการเหล่านี้ที่
สี่กระบวนการพระนางยักษ์ลิง
พระนางยักษ์ลิงนะครับไอ้เพลงเหล่านี้ก็จะไปแตะ พระนางยักษ์ลิง
ความเหมาะสม
เขาจะใช้เฉพาะเลย
สมมุ
ครับ
ติว่า เพลงเชิด พระใช้ได้ไหมครับ
ใช้ได้ครับ
นาง
ใช้ได้ครับ
ยักษ์
ใช้ได้ครับ
ลิง
ใช้ได้ครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราพูดกัน
อ่า
เทปที่แล้วเบื้องต้นไอ้ในกระบวนการเหล่านี้การไปการมาจะไปจะมาในระยะทางไกลๆหรือในระยะทางใกล้ๆ
เบื้องต้น เบื้องต้น ครับ ครับ
แต่ในเทปนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันว่าพระนางยักษ์ลิงเนี่ยมีกระบวนการสลับซับซ้อนอย่างไรบ้าง
นี่
เช่น ในกระบวนการของตัวพระกับตัวนาง
ครับ
นะครับการจะไปจะมาของพระนาง
ครับ
หรือการเดินทางเฉพาะของตัวพระกับตัวนาง
ครับ
หรือในกระบวนการของยักษ์
อ่ะ
ในการจัดทัพของยักษ์
ครับ
หรือเราเรียกกันว่าฝ่ายพับพลาของตัวพระ
อ่า
ฝ่ายลงกาของตัวยักษ์
ครับ
อันนี้จะมีเพลงระบุเลย สมมุติทัพยักษ์จะต้องใช้กราวใน
อ่า
ทัพลิงจะต้องใช้กราวนอก
อ่า
หรือพอเสร็จจากลิงเสร็จปุ๊บจะต้องออกตัว
ครับ
เสนาตัวดีออกตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ออกจะต้องใช้กระบวนของเพลงอะไร
ต้องเปลี่ยนเพลง
ต้องเปลี่ยนเพลง
โอ
อันนี้ในก้ระบวนการการจัดทัพ
ครับครับ
นะครับพอตัวพระออกต้องเปลี่ยนเพลง
ต้องเปลี่ยนเพลงอีก
ต้องเปลี่ยนเพลงอีก
แต่อยู่ในเรื่องราวของการจัดทัพเหมือนกัน
ถูกต้องแต่ยังอยู่ใน
นี่
ไม้เดินของกลาวอยู่
โอ
นะครับไม้เดินของกลาวอยู่
้ ไม้เดินคือมาจาก
มาจากกลองการตีกลอง
นี่
นะครับ
ครับ
เช่น การแต่งทัพยักษ์
ครับ
นะครับเช่นการแต่งทัพยักษ์เราจะบรรเลงเพลงกราวใน
ครับ
เป็นการบ่งบอกอากัปกิริยาของตัวยักษ์
ครับ
ก็จะมีมาแหละธรรมดาแหละก็ต้องมีเสนาออกมาก่อน
ครับ
เขาก็จะมีการโห่ร้องกันออกมาแล้วก็บรรเลงเพลงกราวใน
ครับ
จนไปถึงตัวเสนาออก
อืม
ก็จะมีในรูปแบบของการ เต้นนะครับการเต้นแล้วก็มีการออกท่าทางต่างๆอันนี้จะเป็นเรื่องราวของกระบวนไม้กลอง
ฮะ ครับ
จะมีการสะดุ้งกลองหรือจะมีการออกปะเท่งปะแล้วก็มีเพลงซึ่งเป็นเพลงสำเนียงเข้าไปอยู่ในนั้น
อ๋อ
แล้วก็มีการเปลี่ยนจากอัตราจังหวะที่เป็นอัตราจังหวะของกลาวเป็นอัตราจังหวะชั้นเดียว
อืม
ไอกระบวนการเหล่านี้เหมือนที่ผมได้อธิบายเบื้องต้นว่านักดนตรีต้องมีองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของท่ารำ
เกี่ยวกับท่ารำ อืมครับ
เช่นยักษ์ออกมาจะสะดุ้งกองตรงไหนจะออกกลาวตรงไหนจะออกปะเท่งปะตรงไหน
ครับ
นะครับปะเท่งปะก็คือว่า ตะโพนเนี่ยตะโพนไทยเนี่ยมีการตีนะครับพร้อมกับสลับกับกองทัด
อ่าอ่าครับ
เป็นการตีเช่น ปังเท่งปังเท่งตุ้ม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 ตอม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 ตุ้มตุ้มตุ้มตอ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 มตรอมปะตุ๊บปะติงเท่งตุ๊บพึ่งปะแล้วก็ระนาดก็
ครับ
เปลี่ยนอัดเปลี่ยนเป็นเพลงเป็นเราจะโดยส่วนใหญ่เราจะ
เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง
นิยมใช้เพลงสำเนียงที่เป็นมอญ
อ่าครับ
นะครับเป็นเพลงที่เป็นสำเนียงมอญ นะครับเพราะว่ามันตรงกับในรูปของเสียงเพลงกราวใน แล้วมันให้อรรถรสในการรับชมรับฟังเนี่ยฮึกเหิม
อ๋อ ครับ
ฮึกเหิม และกระบวนท่าตรงไหนออกตรงไหนเนี่ยมันก็จะมีมันจะมีกระบวนของมันอยู่
นี่เพียงแค่กระบวนการจัดทัพเนี่ยมัน
ถูกต้อง
หลายเงื่อนหลายซ้อนกล
ถูกต้อง
มากมาย
ถูกต้องครับ
นะครับ
อีกประการหนึ่งอัน ในกระบวนของทัพพระพลาหรือทัพพระ
ครับ ครับ
นะครับทัพพระ ใช้เพลงกราวนอก
ครับ
กราวนอกในการจัดกระบวนทัพลิงออกมา
อืม
ออกมาเสร็จปุ๊บมีตัวดีออกมา ตัวดีออกมาเช่น หนุมาน
ครับ
สุครีพ
ครับ
พวกองคต
ครับ
พวก
เสนาผู้ใหญ่เสนาผู้ใหญ่
ต่างๆเสนาผู้ใหญ่เอาว่าเขาเป็นระดับผู้ใหญ่ออกมาเนี่ยก็จะต้องมีการนู่นนี่นั่นออกมาในกระบวนการเพลงก็จะมีการปะเท่งปะอีกเหมือนกัน
อ่า ครับ
ในก็จะมีการเพลงโชว์ลีลาแต่ตอนนี้เพลงไม่ใช่เพลงสำเนียงมอญแล้วล่ะเป็นเพลงที่มี
ได้โชว์ลีลาของเขาล่ะ ครับ
สำเนียงที่สนุก
เล้า
สนานคึกครื้นเพราะว่าให้ตรงกับอากัปกิริยาของลิง
ครับ อ่ะ
เราจะเห็นได้ว่าเพลงจะกระโดดไปกระโดดมา
ครับ
เช่นค้างคาวกินกล้วย
ครับ
หรือเพลงที่เป็น ด้องค่ายอะไรลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม
ครับ อืม
แล้วก็ จากนั้นเสร็จปุ๊บลิงที่เป็นลิงเสนาเข้า
ครับ
ก็จะเป็นกระบวนการของพระนั่นแหละ
ครับ
ก็จะออกเป็นเพลงสำเนียงลาวบ้างหรือเป็นเพลงสำเนียงจีนบ้าง
ก็คือ เรียกว่าเข้าแถวรับนายเป็นชุดๆไป
ถูกต้องรับนายเป็นชุดๆไปแล้วก็ในกระบวนทัพเนี่ยจะไปสิ้นสุดที่
ครับ
เชิด พอขึ้นรถแล้วก็
เคลื่อนขบวนละอันนี้เคลื่อนขบวน
ขึ้นรถแล้วแต่ถ้ามีกระบวนการพากขึ้นรถเสร็จปุ๊บ
หยุดเลยป้องหน้า
ป้องหน้าลงแล้วพาก อันนี้ก็มีอีกกระบวนการหนึ่ง
สุดแท้แต่ว่าจะภาคอะไร
หรือจะเป็น ถ้าเกิดกระบวนการขึ้นรถป้องหน้าเนี่ยจะเป็นการพากรถ
ภาครถหน้า
นะครับอันนี้ละ
บรรยายความงามของรถละ
ก็จะเข้าสู่คนพากที่ผมพูดไว้
ใช่ครับเพราะว่าก็จะไปว่ากันถึงเรื่องการพากเจรจาอีก
ถูกต้อง
การพากเจรจาเดี๋ยวเราจะได้มาคุยกันว่าไอ้พากเนี่ยมันมีกี่แบบ
อืม
เจรจามันมีกี่แบบแล้วพากทั้ง5-6แบบเนี่ยมันเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรเขาจะพูดถึงอะไรเดี๋ยวพักไอ้ตรงนั้นเข้าไว้ตอนนี้เรามาต่อเนื่องเลย
อืม อืมอืม ครับ
อันนี้พอกระบวนการจัดทัพไปแล้วเนี่ย <coughs> ผ่านไป
อืม
ตอนนี้หน้าพาทย์เฉพาะตัว ตัวละครแล้วครับ
หน้าผ้าเฉพาะตัวเนี่ยผมขอยกตัวอย่างนะครับ
ครับ
หน้าผ้าเฉพาะตัวเนี่ยเช่นเหมือนอย่างที่เราคุยกันไว้เบื้องต้นว่า เราต้องดูตอนดูเรื่องดูราวว่าไอ้หน้าผ้าที่เป็นหน้าผ้าเฉพาะตัวเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับจะปรากฏอยู่ในตัวละครที่เป็นฝ่ายยักษ์เสียเยอะมาก
ครับ
เช่นอาทิเช่นโขนตอนที่เรากำลังจะเล่นกันเนี่ย
อ่าฮะ
ของที่เป็นศิลปะชาติเนี่ยตอนสะกดทัพหรือไมยราบสะกดทัพเนี่ย
ครับ ครับ
มีหน้าพาทย์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะเยอะมาก
อืม
เช่นไมยราบจะตั้งโรงพิธี
ครับ
จะปรุงยา
ครับ
ก็ตั้งราชวัตรฉัตรธงแต่งตัวเป็นพราหมณ์
ครับ
ลำพราหมณ์เข้าไป ลำพราหมณ์ออกมาหรือปรุงยาตัวนี้เอาละมันมีหน้าพาทย์ที่เข้าไปปรากฏอยู่ในนั้น
ครับ อ่า ในการปรุงยา
ในการปรุงยา
นี่
มีการบรรจุ เพลงร้องเข้าไปแล้วก็มีการร้องเพลงหน้าพาทย์
ร้องเพลงหน้าพาทย์เข้าไปอีก
ร้องเพลงหน้าพาทย์เข้าไป อาทิเช่น ตอน พรหมมาศ
พรหมาสก็มีร้องหน้าพาทย์ครับ
มีร้องหน้าพาทย์แต่งร้องตระนิมิต
ร้องจากนิมิต
ให้รู้ว่าเราจะเปลี่ยนตัวแล้วนะ
ใช่ครับ
เราจะเปลี่ยนจากยักษ์ไปเป็นพระอินทร์แล้วนะ
ครับ
เพื่อเพิ่มอรรถรส
เพื่อเพิ่มอรรถรส
ผมว่านะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอาจจะไม่ทราบว่าในกระบวนการของเพลงหน้าพาทย์เนี่ยมีการบรรจุการร้องเพลงหน้าพาทย์เข้าไปปรากฏอยู่ด้วย
ครับ
แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยในการร้องเพลงหน้าพาทย์เนี่ยจะปรากฏอยู่ในหน้าพาทย์ที่เป็นอัตราจังหวะ2ชั้น
สองชั้นครับ
นะครับ
เป็นจังหวะสองชั้น
อันนี้ผมขออนุญาตนะครับ
ครับ
ในการประกอบการแสดง อันนี้เราพูดถึงในการประกอบการแสดง ในการบรรเลง ประกอบการแสดงเนี่ยผู้บรรเลงเนี่ยจะต้องตีอัตราจังหวะ2ชั้น
ครับ
ชิงเนี่ยแหละ
ครับ
ชิงฉับเพื่ออะไรครับเพื่อ เอื้อต่อผู้แสดง
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดไปตีชิงตามชั้นคนลำ
ย้วยเลย
จับย้วยจับจังหวะไม่ถูก
ครับ
อันนี้เป็นองค์ความรู้ที่ผมได้รับการถ่ายทอดมาจากคุณครู
ครับ
นะครับคุณครูท่านพูดให้ฟังไว้ว่าเฮ้ยถ้าเป็นประกอบการแสดงนะมันจะต้องในลักษณะแบบนี้คนลำเขาจะมีจังหวะ
จังหวะกระชับและสม่ำเสมอ
ถูกต้องเขาก็จะได้รำตรงตามจังหวะของเราเพื่อเอื้อต่อผู้แสดงอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เราพูดคุยกันแล้วก็ในกระบวนการที่ผมพูดกันว่า
ครับ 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 อืม
ในเพลงหน้าพาทย์ที่มีการร้องเนี่ย นะครับอันนี้ต้องพูดคุยกันถึงคนร้องแล้วแหละว่าจะมีกระบวนการอย่างไรในการที่จะทำให้การร้องสื่อสารออกไปแล้วให้ตรงกับอารมณ์ของตัวละครนั้นๆ
ครับ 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 ทีนี้เนี่ยพอพูดถึงเรื่องการร้องอย่างไรผมก็ต้องขออนุญาต
ครับ ครับ
เสริมตรงนี้คุณครูนะครับในฐานะที่เป็นนักร้อง
ครับครับครับยินดีครับ ยินดีครับอย่างยิ่งครับ
นะครับเท่าที่ครูบาอาจารย์ผมถ่ายทอด ให้ฟังมา การร้องตรงนี้เนี่ย ร้อง ให้ตกพอดีกับห้องเพราะในขณะที่ร้องเนี่ยจะมีเพลงหน้าพาทย์บรรเลง
ครับ ถูกต้อง
ไปด้วย
ถูกต้อง
จะเหลื่อมล้ำก้ำเกินไม่ได้
ไม่ได้ หรือครูท่านบอกว่าต้องฟังหน้าทับเป็นเกณฑ์
ครับ
ต้องฟังหน้าทับเป็นเกณฑ์เพราะว่า
แล้วจะไปใส่จริตจะก้านมากมายไม่ได้
เขาลำเนี่ยเขาดูตามไม้กลอง
ครับไม้กลองครับ
ไม้กลอง จะถ้าจะลง
ไม้กลองลงแล้วคำยังเลยไปอยู่ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
อันนี้จะแตกต่างกับการร้องประกอบละคร
ใช่ครับ
ร้องประกอบโขนนะครับท่านผู้ชม
ฮะ
ร้องประกอบโขนกับร้องประกอบละครไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกัน นะครับไม่เหมือนกันแต่ถ้าร้องละครเนี่ยคุณใส่ไปได้เต็มที่เลยอารมณ์ต่างๆนู่นนี่นั่นคุณใส่ไปได้เต็มที่
ใช่ครับ จะปริบจะโปรยจะหยอดจะโหยจะหวน
ถูกต้อง
คุณสามารถทำได้แต่ถ้าร้องในเพลงหน้าพาทย์เมื่อไหร่
ต้อง ครับ
คุณต้องร้องเป็นหลัก
ถูกต้องครับ
หลักก็คือ ตรงจังหวะคำร้องชัดเจน
อืมอืม
นะครับทีฆะรัสสะคำเป็นคำตาย
อืม ครับ
ทุกอย่างต้องชัดเจนเมื่อ สุดทำนองปั๊บเพลงเขาก็จะจบพอดี
ครับ ครับ
ให้พอดีกันแล้วเขาก็จะบรรเลงอีกหนึ่งเที่ยว
ครับ
สำหรับให้ตัวละคร
ครับ
รำ
แต่ ในครั้งนี้นะครับที่เราเห็นในการแสดงของโขนสมเด็จ
ครับ
เราจะเห็นข้อแตกต่างของการร้องหน้าพาทย์
อ่าใช่ครับ
จะมีการร้อง สองเที่ยว
สองเที่ยว
จะมีการร้องสองเที่ยวซึ่งแตกต่างจากการร้องในสมัยโบราณ
โบราณ
นะครับอันนี้ต้อง เรียนด้วยความเคารพว่า ตามบท
ตามบทครับ
อันนี้ตามบทนะครับอันนี้ตามบทนะครับ
ครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดความเหมาะสม
ครับผม
นะครับแล้วก็งดงามผมบอกว่าเพลงหน้าพาทย์เนี่ย เวลาผมร้องเนี่ยไม่เหมือนเพลงอื่น
ครับผม
ผมมีความรู้สึกไม่เหมือนเพลงอื่นนะครับผมไม่ทราบว่านักร้องท่านอื่นเป็นเหมือนผมไหม
แต่จริงๆทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดคุยกันในหน้าพาทย์ประกอบการแสดงในครั้งนี้นะครับ
ครับ
ความสมบูรณ์ความสมดุลกันระหว่าง ผู้บรรเลงกับผู้แสดงสำคัญที่สุด
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มันจะออกมาดีหรือไม่ดีอย่างไรเนี่ยก็อยู่ที่ปัจจัยหลักสองประการนี้จริงๆแล้วยังมีกระบวนการที่ละเอียดละออมากกว่านี้อีกนะครับในเรื่องของกระบวนการเพลงหน้าพาทย์ที่ประกอบการแสดง
ใช่ครับ ตอนนี้
ที่เราจะต้องพูดคุยกัน
ครับอันนี้ผมไปติดค้างอยู่เพลงหนึ่งที่คุณครูบอกว่าแต่ละตัวเนี่ยพระนางยักษ์ลิงก็จะมีเพลงเฉพาะที่สามารถใช้ได้
ครับ ครับ
และใช้ไม่ได้
ครับ
ถูกไหมครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเนาะ อย่างบาทสกุณี
ครับ
พระใช้ได้
ครับนางใช้ได้
นางใช้ได้ยักษ์
ยักษ์ใช้ได้
ลิง
ลิงใช้ไม่ได้
นี่เห็นไหมครับติดแล้ว
อันนี้เป็นจารีตนะครับเป็นจารีตของนาฏกรรมไทย
ติดแล้ว อ่า ครับ
นะครับ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเว้นไว้เพราะว่าเป็นตัวละครที่ เป็นอมนุษย์
ครับ
หรือว่าเป็นตัวละครที่เป็นสัตว์
ครับ
นะครับเพราะว่าเพลงเหล่านี้บ่งบอกถึงฐานะ
ครับ
ศักดิ์และสิทธิ์
อ่า
บางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะครูทองกับครูมอสมาพูดอะไร
มาพูดอะไรกัน
บาทสกุณียักษ์ลำได้
อ่า
อันนี้นะครับมีปรากฏแล้วว่าบาทสกุณีฝ่ายยักษ์
รำได้
ลำได้นะครับ
นี่ผมถึงต้องถามให้กระจ่าง
อันนี้ที่เราพูดกันเนี่ยอันนี้ที่เราพูดกันเนี่ยเราไม่ใช่ว่าพูดเองเออเองแต่ครูบาอาจารย์ท่าน
ครับ มีหลักฐานปรากฏมาแล้วนะครับ
มีหลักฐานปรากฏ นะครับมีหลักฐานปรากฏ
มีการแสดงจริงแล้วมีการใช้จริงแล้วเราจึงได้นำมาพูดแต่เพียงแค่ว่าในเจตนาของเราเนี่ย
ถูกต้องครับ ต้องครับ
เราอยากให้ท่านนำไปใช้ในทางที่ถูกต้อง
ให้ถูกต้อง ให้ถูกต้อง
ซึ่งเพลงหน้าพาทย์เนี่ยมันมีร้องผมกลับมาตรงนี้อีกทีหนึ่ง เพราะว่าแต่บางเพลงเนี่ยก็ไม่สมควรที่จะร้อง
ถูกต้องครับ
บางเพลงทำไว้ให้รำไม่ได้ทำไว้ให้ร้อง
ครับ
บางเพลง มีร้องประกอบเพราะครูท่านจัดสรรไว้ให้กับการแสดงที่มันพอดิบพอดี
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีหน้าพาทย์ร้องที่ไม่ได้อยู่ในการแสดงอีกนะ
มี
ที่เราอาจจะแต่งไว้เป็นการเฉพาะ
ครับ
เช่นเราแต่งเป็นบท บูชาพระพุทธปฏิมากรหรือบทสมโภชหรือบทอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดอันนี้ไว้คราวครั้งต่อไปที่เราจะพูดคุยกัน
ครับ ยอพระเกียรติสรรเสริญอะไรมากมาย โอ้โห เยอะแยะมากมายเยอะมากนะครับเยอะจริงๆอันนี้เพียงแค่ประกอบการแสดงในอารมณ์นู้นนี้นี่นั่นเรายังไม่ได้พูดถึงกันเลยนะ
เยอะมากครับท่านอาจารย์ ยังครับเรายังไม่ได้เข้าไปแตะ
อันนี้แค่เฉพาะเบื้องต้นว่า อะไรที่ได้อะไรที่ไม่ได้หมวดหมู่ในการแสดงที่มีหน้าพาทย์เข้าไปแตะเกี่ยวข้องตรงนี้
ครับ
นะครับสนุกมากมายครับ ท่านอาจารย์ทองธวัชศรีทองนะครับวันนี้ขอบพระคุณคุณครู
ยินดีมากๆครับยินดีครับ
นะครับโอ้ขอบพระคุณมากหลายๆเทปที่เราได้รับความเมตตาจากคุณครูมาแล้วก็ความรู้ความสนุกสนานนะครับเราเริ่มเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆในทุกเทปในทุกตอนอย่าลืมนะครับเทปแรก ที่มาของคำว่าหน้าพาทย์ความหมายของหน้าพาทย์แล้วก็เทปที่2เพลงหน้าพาทย์ที่ประกอบการแสดง1แล้วก็เทปที่3เพลงหน้าพาทย์ประกอบการแสดง2ทุกเทปเข้มข้นแล้วที่สำคัญคือเข้าใจง่ายอยากให้ทุกท่านได้ช่วยกันเผยแพร่กดไลค์กดแชร์กันออกไปเพราะข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับ บางท่านไม่เคยได้รับทราบยังไม่เคยได้รับรู้เลยนะครับเป็นองค์ความรู้ให้ลูกให้หลานแล้วก็ตัวท่านเอง นะครับท้ายนี้กราบขอบพระคุณท่านสมบูรณ์หอมนานผู้อำนวยการสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครท่านสุภาวดีบุญแก้วล้อมครับผู้อำนวยการกองการสังคีตสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครท่านนันทวรรณหัสดีรักษาการหัวหน้าศูนย์ฝึกดนตรีกองการสังคีตสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานคร วันนี้โครงการออนไลน์ไทยสำแดงผมชนุดิษฐ์เกษรานักวิชาการละครและดนตรี ผู้ดำเนินรายการพร้อมด้วยท่านอาจารย์ทองธวัชศรีทองต้องขอลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้ากับโครงการออนไลน์ไทยสำแดงสวัสดีครับ